สมัย
สวัสดีครับมื้อนี้สามทิศพาพี่พาน้องมาหาหมออีกแล้วครับมาเบิ่งหมอลำครับพี่น้อง
เครื่องสำริดผ้าเขียนลายมียาวไกล
มื้อนี้เป็นหมอลำ
คนรุ่นใหม่
คณะเสียงวิหกนกพงศกรครับ
ได้ศึกษามาเป็นทาง
อยู่นี่แหละครับอยู่บ้านนาคำ ตำบลของสามทิศอยู่นี่แหละอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานสามทิศนี่แหละครับ
ด้วย มหา กรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พอดีช่วงแรกๆนี่สามทิศ บ่ได้ทำงานครับมื้อเช้าได้ทำงาน
ปวงชาวชนอยู่ใต้เบื้องได้สารต่อ
เพิ่งมาฮอดครับมาฮอดเพิ่นก็ กำลังสิทำการแสดงพอดีครับเปิดการเปิดงานแล้วเมื่อกี้นี่ครับ
ปีสามห้ายูเนสโกไม่รีรอ
นี่ครับบรรยากาศในงานคนเริ่มมาแล้วครับเป็นงานฟรีงานฟรีพี่น้อง
ตามคำขอมรดกโลกคู่เมืองไทย
หลังจากมือก้อนนี่ครับวันที่ยี่สิบแปดพาพี่พาน้องเฮาเบิ้งระเบียบอยู่ บุญกุ้มเขาอำเภอบุรันเนาะครับมื้อนี้มาเบิ้งหมอลำเสียงหกครับเป็นงานเจ้าภาพครับงานเจ้าภาพ เพิ่นเฮ็ดทุกปีนะครับปีกายเป็นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ปีกายเพิ่นจัดช่วงเดือนพฤษภาครับมันเป็นหน้าฝนเพิ่นก็เลยเลื่อนมาจัด เดือนมกราครับวันที่สามสิบมื้อนี้ครับ บรรยากาศครับร้านค้าร้านขายรอบๆก็หลายแล้วครับ นี่ ครับ สถานที่ วันนี้ก็อยู่ในโรงเรียนครับในโรงเรียนหน้าค่ำพิทยาสรรค์นี่แหละครับ เพิ่นก็มอบทุนมอบหยังไปเมื่อกี้นะครับ ทางเจ้าภาพเพิ่นร่วมทำบุญหลาย หลายรายการอยู่ครับ นี่ครับกำลัง
สกอได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
ไฟแสงสีไหลลีพี่น้อง ปีหน้าเจ้าภาพว่าอาจจะเป็น อีสานนครศรีนะครับปีหน้าเกินเกินเกินไว้ครับต้องรอเบิ่งก่อน คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ สวัสดีครับต่อเต้นแก้วเต้น้องนมตามติดแนวครับผม
มันแนวใดคนอย่างไรคือผมมีบ่นอไทยบ้าน
เป็นอย่างบ่ยาบ่ยานคำคนสอนไว้แน่กาเมหามเล่นสู้เป็นอย่างนอบ่เจอจำอยากแต่ลำนำตั้งแต่เมียเขาวาสนาคนเขา หักเมียเขา บ่ไหว เว้
อยู่หมองเก้านี่แหละพี่น้องอยู่หลังห้านมิกนี่แหละครับไปไสบ่ได้ดอก คนเริ่มหลายแล้วครับเพราะว่าสามทิศเอารถเครื่องมาแล้วครับเอามอไซค์มาครับนี่ นั่งอยู่รถเครื่องนี่แหละครับ มันอยู่ไกลครับบ่ได้อยู่ไกลเอาคันเอารถคันเอารถยนต์มามันหาหมองจอดยากพี่น้อง มันต้องย่างเข้ามาเนาะครับ เอารถเครื่องมาสะดวกก็ครับ
ตราบใดหมอลำนี้ยังมีในหอ อีสานนำของชีวบุญคุณเอาเหนียวฮีของโบราณ โอบกอดหัวใจอีสาน บ่มี เมื่อสา ปากแพ้ความจนที่เจอแต่รวบมาเป็นพลัง ใจ ซอคนจนเจอกว่าจะเจอกันนั่นนั่นและคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อย ในวิชา อดทน ความจำมาไม่ยากให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้
แต่วิถีนะคะ
เอาฮอดช่วงตลกแล้วพี่น้องตลกมาแล้ว
แต่ฮีเบนนะคะ
กาซิมีคำบ่เหมาะสมแน่เด้
ขอบคุณค่ะ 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 เอาจะไปเสียขึ้นไปละคุณพี่ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากประกาศนั่น มึงแรงมาอย่างเอาดิแม่ที่หลังเอาไปเศร้าบาทพ่อ ข่อยหอกก็มีเศร้าเดียวเอาว่าเรียกร้อยเอาเศร้าเดียวเอาว่า จะได้จะเอาไปเอาไปร้อยมาแลกใบเศร้าไม่เอา เออไอ้ข่อยแม่อะไรเดี๋ยวพวกข่อยไปแบ่งกันพวกละห้าสิบบาท ฝ่ายเจ้าที่เกินประกาศไปถึงท่านคณะกรรมการนะคะ น้ำบ่ไหลแล้วเด้อกรรมการเด้อ
ศิลปินที่โด่งดังในโลกโซเชียลในขณะนี้
ฮอดช่วงตลกแล้วครับ โชว์ช่วงสุดท้าย
ผู้ใด โทรศัพท์กูพะนะ
นักร้องรับเชิญครับเจมิงเจมิง
เสียงปรบมือต้อนรับเจมิ่งสร้างสมพนมครับ
นักร้องรับเชิญครับเจมิงสร้างสอบพันลม เอาโจ้ช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้อง โจ้นี่แล้วก็จะเป็นล่ำแล้วพี่น้องหก ทุ่มกว่านี่ก็ล่ำแล้ว ช่วงโชว์ก็จากสามทุ่มฮอด หกทุ่มเนาะครับ ทีนี้ตลกมาคันกลางช่วงห้าทุ่มกว่า นี่ โชว์ชุดสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวก็ล่ำเรื่องต่อก่อนแล้วก็ครับ
อยากจะมีรถปิกอัพรถยนต์อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์
บ่ได้ไปไสบ่ได้ย่างอ้อมดอกพี่น้องคนมันหลายแล้วครับ ตามที่กระเป๋ามอไซค์นั่นปวดขาปวดขา มาหาหมอกับว่าได้เศร้าปวดดอกพี่น้องเอ้ย
ส่งรอยยิ้มให้ทุกอยู่ที่ส่งมาทางเฟซบุ๊กไลฟ์กลุ่มปิด จากหลาย ๆ ประเทศ จากหลาย ๆ จังหวัด จากหลาย ๆ อำเภอ
แม่ยาลำบ่ได้
ครับพี่น้อง หลังจาก
ลูกสะใภ้
โชว์แล้ว
เป็นกระเท
ป่านนี้ก็สิฮอดช่วงล่ำเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ตีหนึ่งพอดี
ย จากฝ่ายปากกาของอาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์ สร้างสรรค์ผลงานโดยหัวหน้าพงศกร
ก็ได้เวลาหมอลำสิล่ำแล้วครับ สามทิศก็สิกลับ บ้านแล้วดึกแล้วเพราะว่ามื้อก็สิได้ไปทำการทำงานอยู่พี่น้อง
จากได้นำพาพี่น้อง มาพบกับครอบครัวของพ่อผู้ใหญ่สมบูรณ์กับแม่ทองพูน
ก็สินั่งเบิ่งจะว่างจะเข้าก็สิกลับแล้ว ก็เสียวบรรยากาศหมอลองหมอลำ
พ่อผู้ใหญ่สมบูรณ์เมื่อนี้
ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับนี่แหละครับ
มอบหน้าที่ของพระเอกสุดฮอตฮอตบุญจริน
ภาพกาสิบ่ชัดเด้อครับสามทิศกะอยู่ไกลเติบ
ผมว่าทำการแสดง ส่วนแม่ทองพูน
ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกลับแน่
รับหน้าที่นางเอกเจ้าน้ำตา
ก็สิเหลือแต่ สายเตยสายล่ำแล้วครับ
สาราเพชรลำ มวนมวนกับลำเลือง
ครับสำหรับมื้อนี้สามทิศกาสิฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดครับสวัสดีครับ
แม่ยาลำบ่ได้ ลูกสะใภ้เป็นกระเทยพี่น้อง
สุขกายใจเด้อพี่น้องในคืนนี้คู่สุขคน
บุกมาภาคฉากเริ่มต้นความสารก่อนนิทานเอก เจียละในพ่อปานเทพอาชาลา มา โน ถนอมคุณผู้ฟังไว้ กำลังใจอันโอบอุ่น บุญพลาทรงอยู่จะมาพ่อแม่นโอแม่ สัมพันธ์จิตมิตรแน่นแฟน ยังโลดแลนในวงการ ขอสืบสานหมอลำเอา บ่เก่าฟ้องบ่ยอมแพ้
กระแส
บ่ให้สูญเสียสิ้นสังคมไทยยังมีค่า เขตศิลศิลป์ขอนำพา หันโสตา มาลำจอง ยอมือนอม ห้องกล่อมแฟน ผู้ฟัง
แม่ท้องพูดคือเมียหากได้นางเฮี้ยงเคียงซอน ส่วนตัวพ่อลูกชายตนเพ่นแขลูกไผ่ใหญ่ ผมนี่แสนภูมิใจ ที่มีลูกชายคนต้นนี้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเฮ็ดให้พ่อให้แม่นี่มีหน้ามีตาในสังคม แม่นบ่ละเท้า